แม่น้องอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยออกมาเคลื่อนไหว ตอบกลับคอมเมนต์แบบโอ้ฟาดแบบนิ่มๆพ่อใหญ่คำผาน
ครับผม
อ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับไปพาคุณโกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวพี่น้องตอนนี้ตี 5:30กำลังสิ6 โมง
พ้อกันรอบดึกจักหน่อยมื้อนี้เกิดอะไรขึ้นพ่อใหญ่คำผาน พี่ต่อเต้ยแอดมินดูแลเพจรัตนาพรแบรนด์สินค้าของที่ระลึกน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะออกมาเคลื่อนไหวว่าจังไดพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
งึดกับคอมเมนต์นี่เจ้าเอาอีหยังคิดแฮชแท็กว่าจะไม่อะไรแล้วนะเพิ่นว่าน้องบ่ใจแตกดอกมีแต่ข่อยนี่ละสิหัวแตกก่อนว่าซั่น
ครับ
แล้วก็มีการโพสต์รูปภาพน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในเต็นท์นี่ละด้วยรอยยิ้มที่สดใสกับ FC พ่อ FC แม่หลายๆคนนี่ละพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
สืบเนื่องมาจากมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งพี่น้องเขาไปคอมเมนต์บ่มั่นใจว่าเขาไปคอมเมนต์ใต้คลิปใดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ว่าจังซี่ ผมสังเกตมาโดนแล้วไอ้ผู้ชายที่ซื้อต่อที่เป็นแอดมินขายเสื้อน้อง
อืม
ผมว่านะมันคิดกับน้องเกินกว่าที่ทุกคนคิดบ่ถึงแน่ๆ
อืม
เวลาน้องไลฟ์สดมันจะชอบเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าจะไปหาสาวคนนั้นว่าจะไปหาสาวคนนี้ไอ้เฮาก็คิดในใจว่ามันสิไปเป็นหยังต้องมาบอกน้องนำเพิ่นว่า
อืม
มาขอกับน้องซื่อๆเฮาก็เลยว่าอ๋อเพื่อให้น้องเกิดความหึงหวงหรือเปล่าหรือเพื่อเรียกร้องความสนใจจากน้องหรือเปล่าเฮาว่าไอ้ผู้ชายคนนี้แหละที่สิเฮ็ดให้น้องใจแตกคอยดูหลายครั้งที่เฮาว่าเวลาขายเสื้อหน้างานนั่งหยอกล้อกันโดยที่บ่อายสายตามองของพ่อๆแม่ๆ FC ที่มาในงานเลยเพิ่นว่า
อืม
บางที่มันก็เป็นภาพที่บ่เหมาะสมมีงานหนึ่ง
อืม
พวกยายๆเขาคุยกันในกลุ่มว่าน้องมีแฟนแล้วเหรอนั่นแฟนน้องบ่เพิ่นว่าอันนี้คือยายคุยกันเพิ่นว่า
อืม อืมอืม อืม
ซึ่งภาพที่เขาเห็นมันเฮ็ดให้เฮาคิดแบบนั้นอีหลีเพิ่นว่าก็เหมือนเฮาคิดขอฝากผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดน้องด้วยนะช่วยดูภาพลักษณ์น้องด้วยถ้าบ่จัดการตั้งแต่ตอนนี้แล้วคุณจะเสียใจถ้าใจน้องอ่อนไหวไปกับผู้ชายคนนี้ถึงจะมีผู้ใหญ่อยู่กับน้องตลอดเวลาแต่บ่ได้อยู่ใกล้ใจของน้องนี่เพิ่นว่าโอ้
อืม
บ่ได้อยู่ใกล้ใจของน้องเลยเด้พญาผาน
คมมาก
คมมาก
อืม
ฝากไว้ให้คิดนะเดี๋ยวจะเป็นดังคำทำนายของหลวงปู่ศิลาว่าซั่น
อืม
อ้าวมันแนวใดอีกล่ะผู้ใดสิบ่หูจักพี่ต่อเต้ยพญาคำผานแม่นบ่
อืม
ผู้ใดที่หูจักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องรู้จักพี่ต่อเต้ยเพราะว่าถือว่าเป็นแอดมินที่ดูแลทีมหลังบ้านให้กับรัตนาพรแบรนด์สินค้าของที่ระลึกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคอยตอบแชทคอยดูแลลูกค้าคอยแพ็คของคอยส่งของให้กับ
อืม
ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาในรัตนาภรณ์แบรนด์
ให้กับพ่อๆแม่ๆนี่ล่ะ
ให้กับพ่อๆแม่ๆแล้วบ่เท่านั้นพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
มีงานใดจั่งซี้อยู่ใกล้ที่ถึงสิบ่อยู่ใกล้ถ้าเพิ่นพอสิไปได้ได้ยินข่าวว่าน้องสาวไปทำการแสดงอยู่ไสเพิ่นก็ไปให้กำลังใจฮอดหน้างานเด้พ่อใหญ่ผาน ไปเพราะว่าเบิ่งจากลักษณะแล้วพี่ต่อเต้ยเพิ่นสิเป็นคนมักม่วนเพิ่นเป็นคนมักม่วนคือเพิ่นก็เป็น แต่ว่าถ้าสิส่องเข้าไปลึกๆแล้วเพิ่นก็มีแฟนอยู่เด้ก็คือกำลังคบหากันอยู่จั่งซี้นะ
ครับเอานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาอาจสิ ว่าจังไดล่ะ อีพ่อเพิ่นอาจสิเป็นห่วงเป็นใยก็ได้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นห่วงเกินไปเป็นห่วงเกินไปหรือเปล่าจั่งซี้บ่
เกินไปบ่แต่ว่าสำหรับต่อเต้ยพี่น้อง ผมสนิทกับน้องเด้
อืม
น้องเป็นคนสดใสร่าเริงตัวบ่มีหยังดอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นญาติ
อืม
แต่ว่าพี่น้องก็คือบอกได้เลยว่า ต่อเต้ยบ่มีหยังดอก เพราะว่าแกเป็นคนจังซี่ล่ะเฮฮาแต่ว่า บางครั้ง แทนที่เจ้าเห็นยายคุยกันว่า
อืม
นั่นแฟนน้องบ่เจ้าคือบ่บอกยายไปว่าอ๋อญาติน้องเป็นพี่ชายน้องจังซี่แทนที่จะ
อืม อืม
ไขข้อกระจ่าง
อืม
เจ้าก็ยังไปคิดตามเพิ่นไปอีก
อืมถ้าว่าเป็น FC น้องอีหลีต้องรู้ว่าเพิ่นเป็นอิหยังกันถ้าสิเว้าไปแล้วนี่ เพิ่นสิเอิ้นจั่งใดก็ลูกพี่แม่นบ่ลูกพี่ผู้ใดเป็นลูกพี่พ่อใหญ่ผาน
ลูกพี่ลูกพี่ ฮะ
ผู้ใดเป็นลูกพี่
ลิง <laughs> อุ๋งอิงเป็นลูกพี่ต่อเต้ย
น้องอุ๋งอิ๋งเป็นลูกพี่ว่าซั่นเถาะ
แบน
เอา
แล้วก็ สิบอกเด้อพี่น้องก็คือ ถ้าเฮาไปจ้องตั้งแต่สิจับนั่นจับนี่ เชื่อบ่คนที่จะไม่มีความสุขก็คือนี่ล่ะ น้องนี่ล่ะเริ่มจากน้องอุ๋งอิงก่อนแล้วก็คนรอบข้าง ต่อไปก็สิบ่มีญาติพี่น้องบ่มีคำว่าอ้ายบ่มีคำว่าเอื้อยบ่มีคำว่านั่นว่านี่ต่อไปนี่สิมีตั้งแต่จอบจับผิดจอบจับผิดชีวิตน้องสิเปลี่ยนไป
อืม อืม อืม
แล้วพี่น้องถ้าสมมุติว่าเนาะ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเป็นแบบนี้เบิดต่อไปคนที่สิเข้าใกล้น้องได้ สิมีผู้ใดแน่คิดเอาส่ำนั้นล่ะสิเหลือแต่แม่หน่อย ขนาดพ่อเอก ลักษณะแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นแล้ว
อืม
คอมเมนต์ด้านลบเคยมีมาก่อนแล้วแล้วเป็นจังได๋คุมื้อนี้ แม่นบ่
อืม
นั่นล่ะพี่น้องเฮา อยากสิว่าจั่งใดอยากให้พี่น้องเปลี่ยนมุมมอง จังได๋ก็ตามพี่น้อง อยากให้น้องมีความสุข
คือว่าอย่าไป
อย่าไปกดดันอย่าไป
กดดันหรือว่าไปจับผิดอิหยังมากเกินไปจั่งซี้แหมอย่าไปซอมคักเกินไปแหมอย่าไปซอมว่าเวลาน้องไลฟ์สดผู้นั้นผู้นี้เขามาคอมเมนต์จั่งซั้นจั่งซี้
ขอบเขต อย่าไปซ่อมปานนั้น
มันแม่นอยู่พื้นที่สาธารณะเนาะสามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่ว่าเฮาต้องคิดรอบด้านพร้อมเด้มันแม่นบ่มันถูกบ่เพิ่นเป็นอีหยังกันถ้าติดตามน้องอีหลีสิฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดงานร่วมกันลักษณะใด
แม่น
การที่เวลาน้องไลฟ์สดแล้วเขาไปทักทายไปแสดงความคิดเห็นจังซี่ไปหยอกไปล้อก็คือจั่งใดล่ะมันเป็นจั่งใดล่ะประมาณว่าให้กำลังใจกันจั่งซี้แหม
ไปหยอกไปล้อ แม่น
ให้กำลังใจกันเบิ่ง
แล้วก็อนาคตพี่น้อง อนาคตข้างหน้าสักมื้อหนึ่งน้องก็ต้องมีแฟนมีครอบครัว
ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วพี่น้องก็ต้องเข้าใจนี่คือความเป็นมนุษย์แหมคือจังเฮานี่ล่ะก็ต้องมีคู่ครองมีคู่สมรสแล้วอันนั้นมันเป็นทางเดินของน้องมันเป็นสิทธิ์ของน้องน้องสิเลือกแบบใดน้องสิเลือกผู้ใดบ่ต้องไปกำหนดมันเป็นลิขิตของฟ้าของสวรรค์ไปแล้วล่ะมองหันแม่นบ่คัน
อ่ะ อันนั้นมันก็ยังบ่ทันได้ฮอด
อันนั้นยังบ่ทันได้ฮอด
อันนั้นยังบ่ทันฮอดมันถึงเวลาจะเป็นตัวจัดสรรเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปคิดแทนเพิ่นหลายแม่นบ่
แม่น
อ้าวแล้วบัดทีนี้จั่งใดว่าแม่หน่อยแม่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาตอบกลับแบบฟาดแบบนิ่มๆพ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
แม่หน่อยว่าจั่งซี้แม่เขายังอยู่ทั้งคนคือบ่ถามข่อยแหน่ข่อยบ่เบิ่งลูกข่อยแหน่บ่เรื่องนี้เพิ่นว่าจั่งซี้ทางด้านของแม่หน่อยซึ่งก็มี
อืม อืม
FC แฟนคลับนี่ล่ะหลายท่านคุ้นหน้าคุ้นตาเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากหลายๆคนเป็นไปในทิศทางเดียวกันถ้าผู้ใดที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือจังว่ามันเป็นไปบ่ได้จังซี่แหมพ่อใหญ่ผานเพิ่นเป็นพี่เพิ่นเป็นน้องกันจังซี่เนาะโอ้ยเนาะจ้าเพิ่นว่า
อืม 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 อืม
หลายๆคนออกมาเคลื่อนไหวโอ้อะ
อ่ะนั่นล่ะก็เป็นกำลังใจให้ต่อเต้ยเด้อ
ค่ะ
โกมินมาได้โกมิน
มาแต่ทางใดอีกล่ะหัวหน้า
<laughs> โอ้
<laughs> มาแต่ทาง
นี่พี่น้องที่รายชื่อที่ผมเอ่ยชื่อขึ้นนี่ที่มาคอมเมนต์มีแต่พี่แต่น้อง
อืม
จังโกมินจังซี่โกมินก็เป็นอีกผู้หนึ่งเด้ที่ว่ากันว่าหลายๆคนคุณหน้าคุณตาผู้ใหญ่ๆดอกผู้ใหญ่หน้าตาดีๆนั่นละล่อนั่นน่ะ
อืม
แล้วก็ไปหาน้องอันนี้ก็คือพี่ชายน้องสาวเด้
อืม
เออทุกคนมาด้วยใจคือกันนั่นล่ะเพื่อการฮักน้องเป็นห่วงน้องคือเจ้านั่นล่ะพี่น้องบ่ได้แตกต่างกัน
แต่ว่าถ้าสิมองอีกด้านหนึ่งเนาะการที่เห็นมีคนไปหยอกไปเอิ้นกับน้องจั่งซี้พ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
ถ้าคนที่คิดบวกจั่งซี้เขาจะมีความสุขกับคลิปแบบนั้นเด้
อืม แม่น
แม่นบ่อย่าสิไปจับผิดว่าเอ้ยคือหยอกกันจั่งซั้นจั่งซี้มันสมควรบ่ผู้หญิงกับผู้ชายจั่งซี้ถ้าจะคิดในเชิงบวกจั่งซี้เนาะ
อืม
เอาคือเป็นตาฮักแท้ลองปรับเปลี่ยนความคิดของเจ้าของเบิ่งเพิ่นหยอกกันเพราะว่า
อืม
FC พ่อ FC แม่หลายๆท่านที่ไปหาน้องเฮาสิเห็นคือจั่งทีมงานบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งไปจั่งซี้ส่วนมากแล้วก็สิเป็นผู้ชายแม่นบ่ส่วนมากแล้วจะเป็นผู้ชายเดินทางไปคือจั่งใดล่ะเพิ่นไปเพื่อที่จะไปให้กำลังใจลูกสาวไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งก็สิมีภาพหยอกกับลูกแน่ลูกหยอกแน่พ่อแม่หยอกลูกแน่หรือว่าบางเทื่อก็ไปให้ลูกแกล้งแน่จั่งซี้
ครับ อืม อืม
มองให้เป็นในเชิงบวก
อืมอย่าจะ
แล้วจะมีความสุข
แล้วก็อย่าจำกัดขอบเขตความสามารถของน้องถือว่าเป็นการจำกัดขอบเขตความสามารถของน้องเด้ต่อไป
อืม
เพื่อว่ามีงานละคร งานภาพยนตร์เข้ามาพี่น้อง คือตามผม แล้วเฮาก็เห็นอยู่แล้วแม่นบ่ ในทีวีโทรทัศน์แม่นบ่ มันอาจจะมีฉากใกล้ชิดกันจังซี้ อันนี้คืออนาคต แต่ว่าถ้ายังเริ่มจากตรงนี้ ยังผ่านไปบ่ได้ คำว่ามหาชนมันก็ลำบากใจอยู่ เพราะว่าต่อไปน้อง เพื่อได้เล่นหนังเล่นละคร มันต้องมีฉากนั้นฉากนี้ ใกล้ชิด กอด หรือว่าโอบจังซี้ พี่น้อง นั่นล่ะ ผมบอกไว้ส่ำนี้ล่ะ เอา คิดเอาเอง เนาะ
อ่ะ จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ต่อน้องสำหรับเช้านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ